เอกาทศรส
ครานั้น องค์เอกา ทศรส พระทรงยศเหน็ดเหนื่อย เมื่อยหนัก หนา จะเอนองค์ ลงประทับ หมายหลับตา กับองค์พระ ชายาไม่ช้าง ใหญ่ หลายปีผ่านการงาน ไม่ได้ พัก แสนเหนื่อยหนักบ้านเมือง เรื่องทั้งหลาย งานใหญ่น้อยพระต้องคอย มาคลี่คลาย บัดนี้ กายอ่อนล้า หลับตา ลง
เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่ทรงงานเหนื่อยมามากแล้วหม่อมฉันว่าเจ้าพี่ควรพักผ่อนจะดีกว่านะเพคะ
เราพักเถิดพระนาง
ท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ ตอนนี้พระองค์เอกาทศรสทรงพระบรรทมอยู่กับพระมเหสี และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดวงวิญญาณของลำแพน โอ้ โอ้โอ้
พี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้วลืมฉันแล้วเหรอ พี่แก้ว ฉันมาหาพี่แล้ว พี่แก้ว พี่แก้วลืมสัญญา
ที่ให้ไว้กับลำแพนแล้วเหรอจ๊ะ พี่แก้วจ๋า
ลำแพน ลำแพน
พี่แก้ว
ลำแพน เป็นยังไงบ้างลำแพน
พี่แก้วลืมสัญญาแล้วเหรอจ๊ะ พี่แก้วทิ้งฉันกับลูก
พี่ขอโทษนะลำแพน เจ้ารู้หรือเปล่า หลังจากที่พี่เข้ามาในวังหลวง เสด็จพี่นเรศ ได้ให้พี่ขึ้นครองราชย์ พี่ออกมาขานการเมือง จนไม่มีเวลาส่วนตัวเลยลำแพน พี่ขอโทษ พี่ออกมาขานการเมือง จนลืมลำแพนกับลูก พี่ขอโทษนะ พี่ยังรักลำแพนกับลูก พี่ขอโทษนะลำแพน
ฉันคิดถึงพี่เหลือเกิน ฉันคิดว่าพี่จะลืมฉันกับลูกแล้ว
ลำแพน
ฉันจะรอพี่ อยู่ที่หมู่บ้านเจ้าเจ็ด พี่ต้องไปหาฉันกับลูก
ได้ลำแพน พี่สัญญา
ฉันจะรอพี่
พี่จะไปรับลำแพนกับลูกนะ
อย่าลืมสัญญา
ลำแพน
ที่ให้กับ
เจ้าอยู่กับพี่
ท่านผู้
ฉัน
ก่อน
ชมที่เคารพ
ไว้
พี่ไม่ลืม
ฉันจะ
พี่จะไปรับเจ้าลำแพน
ดวงวิญญาณของลำแพนค่อยๆ
อยู่ที่
ลำแพน
เลือนหายจากไป
บ้านเจ้าเจ
พี่สัญญาว่าพี่จะไปรับเจ้า
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ความฝันก็ไม่เชิง
ลำแพน พี่สัญญา ลำแพน
พระองค์เอกาทศรถตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ลำแพน พี่สัญญาลำแพน ลำแพน
มันเป็นภาพความฝัน ในพระทัยของพระองค์มีแต่ความเสียใจ
ลำแพน
เป็นอะไรหรือเปล่าไหมคะ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรติดตามรับชมกันต่อครับพี่น้อง
เสด็จพี่เป็นอะไรไปไหมคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เจ้าพี่
อินทิรา
เจ้าพี่เรียกหาใครไหมคะ
พี่มีเรื่องที่อยากจะบอกให้เจ้ารู้ เจ้าจะโกรธพี่ไหม
เรามาเถอะไหมคะเจ้าพี่
เมื่อยามที่พี่ ได้ไปจับกุมตัวกำนันวังที่บ้านเจ้าเจ็ด พี่ได้ไปพบหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าลำแพน พี่อยู่กินกับลำแพน ฉันผัวเมีย ได้เจ็ดเดือน ลำแพนได้ตั้งท้อง สายเลือดของพี่ แต่มันถึงเวลาที่พี่ จะต้องไปจับกุมตัวไอ้กำนันวังเสียก่อน เมื่อพี่จับกุมตัวกำนันวัง มาเข้าเฝ้าเสด็จพี่นเรศ เสด็จพี่นเรศ จึงได้แต่งตั้งให้พี่ได้ขึ้นครองราชย์ปกครองกรุงศรีอยุธยา และพี่ก็ออกม่านทางการเมือง จนพี่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับลำแพนเอาไว้ ว่าพี่จะกลับไปรับลำแพน และลูก เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงกับพี่
เสด็จพี่
พี่ขอโทษนะอินทิรา ที่พี่ไม่ได้บอกให้เจ้ารู้เสียก่อน
เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่ไม่ต้องขอโทษหม่อมฉันหรอก เจ้าพี่ไม่ได้เป็นคนผิด ที่สำคัญ เจ้าพี่เป็นบุรุษลูกงาน ย่อมมีหญิงมากมายเข้ามาในชีวิต มันก็ไม่แปลก หากแม้ว่าเจ้าพี่จะมีหญิงใดมาก่อนหม่อมฉัน และที่สำคัญ พระมหากษัตริย์ จะมีเมียกี่คน มันก็ไม่ผิด เจ้าพี่ อย่าทรงคิดมากไปเลยเพคะ ไปเถอะเพคะ ไปรับลำแพน แล้วก็ลูก กลับเข้าสู่เมืองหลวง หม่อมฉันสัญญาเพคะ ว่าหม่อมฉันจะช่วยดูแลทั้งลำแพน แล้วก็ลูกของเสด็จพี่ ให้ดีที่สุดเพคะ
ค่ำคืนนี้ พี่ฝันถึงลำแพนกับลูก ขอบคุณเจ้ามากนะอินทิราที่เจ้าเข้าใจพี่ เสด็จพี่นเรศคิดไม่ผิด ที่ได้แต่งตั้งเจ้าเป็นราณีแห่งกรุงศรีอยุธยา ขอบใจเจ้ามากนะ
ไม่เป็นไรเพคะ
หมื่นสีหมื่นอารักษ์หมื่นสถาน หัวหมู่ขวด มาเข้าเฝ้าเราบัดเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ มีธุระอะไรหรือพระเจ้าค่ะ
เราต้อง